สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาถ่าย หนูตัวนี้ตาเขาเสียนะครับ ตาเขาเสีย ตาเขาเสียตั้งแต่เด็กๆครับ สงสัยมดแดงไฟกัดนะ นี่ครับเขาจะมีตาฝั่งเดียว แต่ผมให้เขาผสมพันธุ์นะครับ เขาเป็นตัวผู้ ให้เขาเป็นพ่อพันธุ์ครับ นี่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะโตครับ แต่ตาเสียข้างนึง แต่ยังเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ นู่นครับตัวเมีย ดูท้องครับ ดูท้อง นี่ครับ ดวงตาไม่เกี่ยวครับ ใส่เดี่ยวมาแล้วครับ น่าจะผสมแล้วครับ นี่ครับ หนูนาตัวนี้ นี่ตัวเมียอีกหนึ่งตัวที่ผมเพิ่งตักลงมา แต่ตัวนั้นน่าจะท้องแล้วนะครับ ท้องย่อนๆแล้ว เอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาตัวเมียแล้ว นี่ครับ นี่ตาเสียข้างนึงแต่ได้เป็นพ่อพันธุ์หลักครับ จัดไปครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ สวัสดีครับ